สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูคูโบต้า L2605 เข้าใหม่นะครับคันนี้เป็นรถเดิมๆครับ ราคา 118,000 บาทนะครับ
ส่งฟรี
อุปกรณ์ 3 ชิ้นครับ ส่งฟรี
200 โล
200 โลครับ อุปกรณ์จะมีดันหน้า แล้วก็ผานหลังแล้วก็คาดนะครับอันนี้ยางดี4เส้นครับ ยางหลัง
ไปตัดหญ้าในสวน
สวยๆเลยครับ เอาไว้ตัดหญ้าในสวนนะครับ คันนี้ก็มี PTO นะครับ คันนี้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ โฟวิน
รุ่นใหม่แข็งแรงทนทาน
แข็งแรงทนทานครับ
พิมพ์นิยม รุ่นบุกเบิก ไปนี่ เค
เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องครับ
รื่องไม่ไอไม่ดันบอก
เครื่องไม่ไอไม่ดันนะครับคันนี้
เครื่องดี
เครื่องดีเกียร์ดียางดี4เส้น ราคา 118,000 บาท
เครื่อง สตาร์ทติดง่ายไม่ต้องเผาหัวด้วย
เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับไม่ต้องเผาหัวครับตื่นมาตอนเช้าอากาศเย็นๆสตาร์ทติดครับติดง่ายระบบไฮดรอลิกดีครับคันนี้ ใครสนใจดูรถได้ที่บ้านตะแหลวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเบอร์โทรติดต่อ 0927688857 นะครับ ดูรถได้ที่บ้านตะแหลวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ราคา 118,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ 0927688857 นะครับ รถเดิมๆครับคันนี้ ไว้สำหรับใช้งานครอบครัวนะครับ ดูครับ PTO ใช้งานได้ปกติเลยนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ ไอไม่ดันนะครับ
โอเค
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ